เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เป็นคำฝังจำในใจ จารึกเอาไว้
ครับวันนี้ผมมีโอกาสที่ดียิ่งที่ได้มาเห็นผลงานความร่วมมือระหว่างศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัดขอนแก่นที่ได้ร่วมมือกับสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นและกศน.อำเภออุบลรัตน์ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้พิการอยู่ในศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพจังหวัดขอนแก่นที่ได้จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับ ผู้พิการทั้งการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในหลักสูตรประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายและที่สำคัญยิ่งได้มีการส่งเสริมให้ ผู้พิการในศูนย์พัฒนาศักยภาพนี้ได้เรียนรู้ในระดับปวช.ซึ่งในภาพที่พวกเราเห็นนี่คือ นักศึกษากศน.ในระดับปวช.ที่มีเปิดทำการเรียนการสอนอยู่ที่กศน.อำเภออุบลรัตน์ในหลักสูตรปวช.ซึ่งมีผู้เรียนที่รับผิดชอบและดูแลโดยครูกศน.ของอำเภออุบลรัตน์ต้องชื่นชมในการบูรณาการการจัดการศึกษาผมโชคดีมากๆครับที่ได้รับโอกาสให้มา เห็นผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนในนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพของคนพิการคนด้อยโอกาสและผู้มีความจำเป็นพิเศษซึ่งท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองได้มอบหมายให้หน่วยงานสถานศึกษาในสังกัดได้ขับเคลื่อนนโยบายตัวนี้รวมทั้งนโยบายในส่วนที่สำนักงานกศน.และสำนักบริหารการศึกษาพิเศษรับผิดชอบคือเรื่องของปักหมุดการศึกษาของคนพิการและคนด้อยโอกาสซึ่งสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นโดยสถานศึกษาทุกอำเภอทุกตำบลได้ร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจนี้อย่างดียิ่งขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูกศน.บุคลากรทุกท่านรวมทั้งสิ่งที่สำคัญยิ่งก็คือนักศึกษากศน.ที่ร่วมกันเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองกศน.ขอนแก่นกศน.จังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดขอนแก่นร่วมด้วยช่วยกันครับ